ล้วงหัวใจ นนกุล เล่าโมเมนต์จีบ แอฟทักษอร รู้สึกได้ทันทีว่าผมชอบเขา นนชานนท์สันตินทรกุล หรือนนกุล พระเอกหนุ่มมากความสามารถที่เรียกได้ว่า Lucky in Game และ Lucky in Love ระดับ สิบ เต็ม สิบ ล่าสุดเจ้าได้ออกมาเปิดใจแบบลึกๆถึงเรื่องราวความรักรักในจอ สู่รักแท้ในชีวิตจริง รวมถึงเรื่องที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วนนกุล เป็นหนุ่ม introvert ขั้นสุดถึงขนาดต้องลงทุนจ่ายเงินซื้อหนังสือเพื่อศึกษาวิธีสร้างเพื่อนกันเลยทีเดียว Introvert หนุ่มสุดฮอต นนกุลเปิดเผยว่าตัวเองเป็นคน introvert มากๆ ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะไม่รู้สึก comfortable ชอบกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวถึงขนาดที่ว่า ถ้าเจอคนรู้จักเดินเข้ามาในระยะใกล้เขายังเลือกที่จะเดินอ้อมเลย ความรักครั้งแรกเริ่มต้นเร็วจบเร็ว เรื่องความรักนนกุลเล่าว่าครั้งแรกเขาขอแฟนด้วยการเขียนบนทรายว่า เป็นแฟนกันนะ แล้วส่งไลน์ไปให้ขอเป็นแฟนเร็วมากเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ได้รู้จักกันแม้จะเริ่มต้นเร็วแต่ก็จบเร็วเช่นกัน อกหักครั้งที่เจ็บที่สุด นนกุลบอกว่าเขาเคยโพสต์ภาพดำๆในโซเชียลมีเดีย ซึ่งปกติเขาจะไม่ทำแบบนั้น เพราะรู้สึกว่าความรู้สึกของเขาไม่ได้รับการเห็นความสำคัญ เจ้าชู้ไหม นนกุลยอมรับว่าเคยคุยทำความรู้จักกับผู้หญิง พร้อมๆกัน ห้าถึงหก คน แต่ยืนยันว่าไม่มีการสับรางและยินดีที่จะไปดูหนังกับเพื่อนอีกแม้จะเคยดูแล้วก็ตาม โมเมนต์จีบ แอฟ ทักษอร นนกุลเล่าว่าเขาเจอแอฟในกองถ่ายละครและรู้สึกว่าแอฟสวยกว่าในทีวีรู้สึกดีกับแอฟ และอยากรู้จัก หลังจากถ่ายละครเสร็จเขาก็ชวนแอฟไปทานข้าวดูหนังแบบง่ายๆ มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่นนกุล เคยคุยกับผู้หญิง พร้อมๆกัน ห้าถึงหก คนบางคนมองว่าเป็นการแสดงออกถึงความเจ้าชู้และไม่จริงใจส่วนบางคนมองว่าเป็นเรื่องปกติของคนหนุ่ม และไม่ควรไปตัดสิน สรุป นนกุลเป็นหนุ่ม introvert ที่ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะแต่ในเรื่องความรักเขากล้าแสดงออกและจริงใจแม้จะมีช่วงเวลาที่อกหัก เขาก็ยังคงเรียนรู้และก้าวเดินต่อไป